มาอีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมนะครับสำหรับผู้จัดคนเก่งอย่างคุณไก่ วรายุฑนะครับงานนี้ตอบชัดเลยทำไมละครของกลัฟ - เจนี่ถึงออกอากาศ
อืม
5 วันติดนะครับ
อื
ไก่ วรายุฑนะครับหรือคุณไก่
ม
วรายุฑมิรินทจินดานะครับเจ้าของ ผลงานละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับที่ออกอากาศทางช่อง
ค่ะ
3 แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยกระแส feedback ตอนนี้เนี่ยตอบรับดีมากๆเลยนะครับจากแฟนละครนะครับของหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิแล้วก็คุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์ถึงได้ออกอากาศติดต่อกัน 5 วันติดนะครับต่อสัปดาห์ก็คือทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปนะครับการออกอากาศแบบนี้เนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับแล้วก็สร้างความกดดันกับการเป็นผู้จัดอย่างไรบ้างนะครับซึ่งทางด้านของคุณไก่
อืม
วรายุฑนะครับก็ได้มาตอบนะครับคิดว่าเป็นความตั้งใจที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนคลับของน้องกลัฟแล้วก็แฟนๆของเจนนี่รวมถึงแฟนละครที่ติดตามผลงานของพี่ไก่เองถึงขอเสิร์ฟให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันแบบต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมแบบ
อืม
5 วันต่อสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ส่วนในฐานะที่พี่ไก่ วรายุฑเนี่ยเป็นผู้จัดละครมัดหัวใจยัยซุปตาร์เนี่ยได้ออกอากาศ 5 วันติดเนี่ยรู้สึกกดดันไหมรวมถึงมีความแตกต่างจากการออกอากาศตามเวลาปกติอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคำถามนี้เนี่ยพี่ไก่ของเราก็ตอบว่าพี่เหนื่อยกับตรงนี้มากคือว่าไม่มีเวลาให้กับแฟนคลับได้โปรโมทหรือช่วยกันเชียร์มันเป็นวันต่อวันเลยมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นด้วยตัวละครของนักแสดงเองของ
อืม
เนื้อเรื่องของตัวละครเขียนบทเองมันต้องช่วยกันมากๆเลยแฟนคลับก็ช่วยมากอยู่แล้วแต่สิ่งที่คนเห็นติดติดกันเนี่ยมันเป็นดาบสองคมถ้าคนชอบก็ชอบไปเลยถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยแล้วยิ่งตอนนี้แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันเยอะมากมันสามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาทุกนาทีจะดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วในการออกอากาศในช่วงเวลา
อืม ค่ะ
prime time ของทางช่อง 3 และก็ออกอากาศ 5 วันติดกันเรตติ้งอาจจะไม่ดีพี่ก็รู้สึกเสียใจนิดนึงแต่มันไปได้แพลตฟอร์มอื่นๆเข้ามาช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยผู้จัดคนเก่งอย่างคุณไก่ วรายุฑเนี่ยก็ได้พูดถึงอีกหนึ่งซีนสำคัญเลยของละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับเมื่อออกอากาศไปสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกับซีนขอแต่งงานคุณผู้ชมนะครับของพระเอกนางเอกในเรื่องเนี่ยก็คือคุณเจนนี่แล้วก็คุณกลัฟ คณาวุฒินะครับซึ่งซีนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ถูกอกถูกใจมากๆคุณผู้ชมนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับละครเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาถ่ายทำค่อนข้างที่จะ
อืม
นานพอสมควรเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ชมนะครับกระแสตอบรับของละครเรื่องนี้ก็ยังดีมากๆเลยอย่างที่พี่ไก่บอกคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแฟนคลับที่ช่วยกันโปรโมทนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทางน้องกลัฟเองหรือว่าของคุณเจนนี่เองแล้วก็เป็นการกลับมาเล่นละครในรอบหลายๆปีเลยของคุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณคุณผู้ชมอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้จัดแล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงจากเรื่องนี้ด้วยแล้วกันคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นละครที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเบาสมองเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ใช่
ก็คือกึ่งละครแบบแนว comedy ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยละกันนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ฝากติดตามด้วยละกันมัดหัวใจยัยซุปตาร์
ใช่ ออกอากาศวันพุธถึงวันอาทิตย์เลย
ใช่5 วันรวดเลยคุณผู้ชมแบบ
5 วันติด ค่ะ
คือดูแบบ
ต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยไม่สะดุด
non-stop กันไปเลย เอาจริงๆนะถึงแม้ว่าเรตติ้งที่ออกอากาศเนี่ย มันจะกระแสไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อย่างที่พี่ไก่บอกมันจะมีแพลตฟอร์มอื่นเข้ามาช่วยนะไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์ใน
อืม
Twitter เอ่ยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันดูได้ real time ไงเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถดูได้คุณผู้ชมนะครับมันก็สามารถช่วยกันได้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการโปรโมทนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ